งสยังโสโค โน ภะคะวันทวัตเตงสมหาปุริสรักขณสัมปันโนสุปฏิทิตปาโทโคโส ภะคะวะพุทธัสสะภะคะวะโตเหตุปา เลสุทเวจากานิชาตานิสหัสสารานิสเนมิกานิสนาภิกานิสัพพา รปริปุรานิอายตปันหิโคโสภะคะวะทิขังคุริ
โคโสภะคะวะ
มุตุตโรนะหัตถปาโทโคโสภะคะวาชารหัตถปาโทโค ภะคะวาอุตสังกปาโทโคโสภะคะวาเอนิจังโคโค ภะคะวาทิตโกวะอโนนมันโตอุโภหิปานิตเรหิชานุกานิบริมัตชันโตโคโสภะคะวาโคโสหิตวัตคุยโห โสภะคะวาสุวรรณวันโนกาญจนสันนิปตโจโกโสภะคะวาสุขุมัตชเวโคโสภะคะวาสุขุมัตชเวตายระโชชันเลอนุปเรมปิตกายโยโคโสภะคะวาเอเกกะโลโมโค
โส
ภะคะวาโอตคัตตโลโมโคโสภะคะวาพระโมจุคัตโตโคโสภะคะวาสัตโตสัทโทโคโสภะคะวาเสหโพพัทคัตโตโค ภะคะวาเปตันตรังโคโสภะคะวานิโครัตปริมันดโรโค ภะคะวาสมวัตตคันโทโคโสภะคะวาสรักตสักเกโค ภะคะวาสีหหนุโคโสภะคะวาจัตตาริสทันโตโค
โส
ภะคะวาสมทันโตโคโสภะคะวาอเวรุณหทันโตโค
โส
ภะคะวาสุสุกทาโท
โค
โสภะคะวาปะหตตชิโหโคโสภะคะวาพระมสโรกรวิภานิโกโสภะคะวาอภิเนวเนโตโคโสภะคะวาโคปโมโกโค
โส
ภะคะวาพุทธัสสะภะคะวะโตปโมกันตะเรชาตาชาติอุณนาโอทาตาโมโตกาตุลสันนิพาอุนหิตสีโสโคโสภะคะวะทวัตเตงสาเต
โหน
ติมหาสัตตัสสรักขนาทวัตเตงสรักขโนพุทโธสุนัขขัตโตวจันทิมาเอเตนะ
สัจ
จวัตเทนะพุทโธวิยพุทธรูปัมปิมหาเตจังมหานุภาวังภวตุยาวสาสนังนิสังสยังโสโคโน
ภะคะวาอาสิต
ตยานุปยัญชนะสัมปันโนปิตังกุเรโกโสภะคะวาอนุปพังกุเรโก ภะคะวาวัตตังกุเรโกโสภะคะวาตัมมนะโคโคโสภะคะวานิโคยหะโคปะโก
โค
โสภะคะวาสมปาโทโคโสภะคะวาตุงคณะโคโคโสภะคะวาสิเนตนะโคโคโสภะคะวา
คัสส
มานกโมโคโสภะคะวาสิหสมานกโมโคโสภะคะวาอุสภมานกโมโค
โส
ภะคะวาทักขินาวตาวัตโนโคโสภะคะวาสมันตจารุชานุมันดโรโค
โส
ภะคะวาปริปุณณปริสัพพยัญชโนโค
โส
ภะคะวาทักขินาวัตนาเพโคโสภะคะวาอัจเจนตนาเพ
โค
โสภะคะวาสุวรรณกันตริสติอุโรโคโสภะคะวาเอราวก
นกลสติ
ทิโพโชโคโสภะคะวาสุจิคัตโตโค
โสภะคะ
วาโกมละอนุสันนานุสันนาสัพพคตลิตโตโคโสภะคะวาอริตคัตโตโค
โส
ภะคะวาติลกาทิเวลหิตคัตโตโค
โสภะ
คะวาอนุปุเพนรุจิรคัตโตโคโสภะคะวาวิสุทธคัตโต
โคโสภะคะวา
โกติสหัสสานังปกติหัตเทนังภรตโรโค
โสภะคะ
วาปุริสภคณนายโกติสหัสสานังภรตโรโคโสภะคะวาตุงกนาโส
โค
โสภะคะวาสุสันทานนาโสโคโสภะคะวารัตตจิปตโสโคโสภะคะวาสุกันโตโคโสภะคะวาสินิตทันโตโค ภะคะวาวิสุทธินทริโยโคโสภะคะวาวัตตถาโทโคโสภะคะวาอายตทันโต
โค
โสภะคะวาคัมภีรปานิเวโคโคโสภะคะวาอายตเรโคโคโสภะคะวาอุจุเวโคโคโสภะคะวาสุรจิยันทานเรโคโคโสภะคะวาปริมันลกายภาวันโตโค
โส
ภะคะวาปริปุณณกโปโลโคโสภะคะวาอายตวิสารเนโตโค
โสภะคะวาปัญจปัสสา
ทวันตเนโตโคโสภะคะวาอกุติตมุโคโคโสภะคะวามุตตนุรัตตเชวโหโคโสภะคะวาอายตเชวโห
โคโส
ภะคะวาอายตสุรุจิรกันโนโคโสภะคะวานิคันติจิโรโคโสภะคะวานิคุยหสีโหโคโส
ภะคะวา
สัตตนิพจารุสีโสโคโสภะคะวาอายตปุถุลุตนาลาตโสโภโค
โส
ภะคะวาสุสันทานภมุโกโคโสภะคะวากัลหภมุโกโค
โสภะคะวา
อนุโลมภมุโกโคโสภะคะวามหาภมุโกโคโสภะคะวาอายตภมุโกโคโสภะคะวาอาย วาภมุโกโค
โสภะคะวา
สุขุมาลคัตโตโคโสภะคะวาอติวิยะอุจจลิตคัตโตโคโสภะคะวาเวมลคัตโตโคโสภะคะวาสินิตคัตโต
โคโส
ภะคะวาสุขันตตนุโคโสภะคะวาสมโลโม
โคโสภะคะวา
สุเนลโลโมโคโสภะคะวากุณดราวัตกโลโมโค
โสภะคะวา
ทักขินาวัตกโลโมโคโส
ภะคะวา
สุสันธานโรโมโคโสภะคะวาสินิตโรโม
โคโส
ภะคะวาอลุลิตโรโมโคโสภะคะวาอติสุขุมาอัสสปสัสสาจารโนโคโสภะคะวาสุสันธานมุโคโคโสภะคะวาสุขันธมุโคโคโสภะคะวาสินิระเกโสโคโสภะคะวา
กุณ
นราวัตกเกโสโคโสภะคะวาทักขินวัตตกเกโสโคโสภะคะวาสุสันธานเกโส
โคโสภะคะวา
สิเนตเกโสโคโสภะคะวาสันหะเกโสโคโสภะคะวาอลุลิตเกโสโค
โส
ภะคะวาสุทโธตเกโสโคโสภะคะวาเกตุมาลาวรัตตวิจิตโตโค ภะคะวาเอวังอสิตยานุพยัญชนะปริมันดิรูปกายโยโคโสภะคะวา เอวังสัพพังกโสภโนรูปกายโยอเจนติโยอเจนตย สุปสันนานังวิปโกปิอเจนติโยเอเตนะ
สัจวัชเชนะ
พุทโธวิยพุทธรูปัมปิอปริมาณังมหาเตจังมหานุภาวังนิรันตรายังนิรุปัตถวังจิรัตถิติกังภวตุยาวสาสนังโสทิเตโหตุสัพพทาอโทปิราชพันดานิอาวุธานิ
อเน
กถานิเตจวันตานิเตทันตุอานุภาวะปสิทธิยา งภะคะวะโตรูปกายโทมนาพุทธาภิเษกกาถาปัทมาสมันตา พุทธาทิโจ มหาเตโชธรรมจันโทรสาหโรสังกตารกโนเสโทอัมเหรักขันตุปายตุนปณิธานโตปัฏฐายตถาคโตมหาการุณิโกโรกานุกัมปายมาตุทารกมานวโตปัฏฐายจิตเตนะสัตตะอสังขยังสัมมาสัมโพธิงปัตเตตวามหาสารกจักกวัตติโยปัฏฐาวาจายนวาสังขยังสัมมาสัมโพธิปัฏเทตวาทิปังกรสัมมาสัมพุทธัสสะปาทมุเลรัตถพยากรโนกัปปสตสหัสสาธิกานิจัตตาริอสังขยานิสมติงสพุทธการธรรมเมบุเรนโตยาวเวสสันตรภาวัง
อาคันตวาเวสสัน
ตรภาเวสัพพปารมิโยเนธาเปตวาปารมีกุตังขเหตวาตุจิตปุเรนิพัตติตวาเทวราชภูโตพุทธการังยัตตวาสันนิปติเตหิเทวพรหมกเนหิการ
ยันโต
มหาเวระโอปัจจมาตุกุจยังสเทวกังการยันโตพุทธัสสุอมตังปะทันติวทันเตหิยาจิโตนิมันติโต
สัก
กยราชกุเรมหามายายเทวิยากุฏทิมหิปฏิสันเพ่งกเหตวาลมพินิวันเน ตุขัพพาโสตินาวิชาโต อุตตรามพิโมโคสัตตปเทเวติหาเรตวะปังกจมตตนติทิโตสัพเพ
ติสา
อนุวิโลเกตวาอัตตนาสติสังปุกรังอธิตวาอัคโคหมัตสมิโลกัสสเสโทหมัตสมิโลกัสสาติอาทิกังอาสภิวาจัง ชาเวตวาเอกุณติงสวัสสานิเทวกุมารโรเวยมหาสัมปัตติโยอนุภวันโต
จัต
ตารโรนิมิเตทิสวามหาสัมปัตติโยปหายมหาบิเนกขมนังเนกขมิตวาน
โนมาย
ยะติยาติเรปปปจิตตวาอุทุมบรวเนสัพพัสสานิมหาปทานังปทเหตวาวิสาขปุณณมายังสุชาตายเทนังมัตุปายาสังปฏิคเหตวาเนรัญจรายนติยาติเรปฏิพุนเจตวาเนรัญจรายสุวรรณปาติงบวาเหตวาสารวเนติวาวิหารังคันตวา
สา
ยันหสมเยโสทิเยนะทินนาอัตตตินโมทโยขเหตวาเทวตาหิลังกตมาเกนะจมะมหาโพธิรุกขโมลังอุปคันตวาสุริเยอัตถังคเตเยวสเสนังสวะหานังสภรังมาลังเวทังเสตวาบราเปตวาปตมยาเมปุเปน
วา
สายอนุจริตตวามัตถิมยาเมเทพจักขุงวิโสเทตวาปัจจิมยาเม
อวิชชาปัจจยา
สังขาราอิเจวมาทิเกปติจสมุปปาทธรรมเมเวจารณสมัตทังมหาวชิรยานังโอตาเรตวาสัพพกังขังโวปสเมตตวาจตุปาริสุทธศีลสังขาตังศีลเวสุทธิปัตตวา ยาปาทกังจตุทัชฌานสังขาตังจิตวิสุทธิงอุปาเทตวาตโตนามรูววัฏฐานสมัตทังทิฏฐิวิสุทธิงปัตตวานามรูปาทานปัจจยววัฏฐานสมัตทังกังขาวิตรณวิสุทธิงปัตตวาตโตสัพพพุทธาเจนังวิปัสสนาปาทกังจตุทัชฌานังสมาปัจเจตวาปัญจอุจุปาทานักขันเทสุอภินิสิตวาสัมมาปัญญายอุตยพยานานิลเพตวาอิเม
อุปกิเลสานุมัคคาติชานัน มาทัง
มัคคามัคคยานทัสสนเวสุทธิงปัตตวาตโตอุตยพยานังปัตตวาตโตภังคยานังปัตตวาตโต
อนุโร
มยานังปัตตวาเอวังอนุปปเยนะสะสังขตังปฏิปทายานทัสสนเวสุทธิงปัตตวาตโตเอกเจตตขณิกังโคตรภูญาณังปัตตวาตโตสักกยทิฏฐิวิกิกิจชาเสลปตปรมาสโทม
มานะ
กรังจตุทัชฌานิกังโสตาปฏิพลทายกังจตุกิจจสาธกังเอกเจตตขณิกังโสตาปฏิมัคคยานสังขาตัง
ญาณ
ทัสสนวิสุทธิงปัตตวาตโตปิตินิโสตาปฏิภลจิตตานิปัตตวาตโตปัจจเวกนญาณานิปัตตวาโสตาปันโน โหติ ตะโตสีระเวสุทธิเจตเวสุทธิเทติเวสุทธิกัง เวตรณเวสุทธิมัคคามัคคยานทัสนเวสุทธิปฏิปทายานทัสนเวสุทธิโยปัตตวาเอกเจตตขณิกังโคตรภูญาณังปัตตวาตโตกามราคปยาปาทตนุกรังจตุทัชฌานิกัง
ส
กถาคามิบลทายกังจตุกิจสาทกังเอกเจตตขณิกังสกทา มิมัคคยานสังขาตังญาณทัสสนวิสุทธิงปัตตวาตโตตินิสกทาคามิบลเจตตานิปัตตวาตโตปัจจเวกนญาณานิปัตตวาสกทาคามิโหติตโตสีรเวสุทธิจิตตเวสุทธิเทติเวสุทธิกังขาวิตรณเวสุทธิ
มัค
คามัคคยานทัสสนวิสุทธิปฏิปทายานทัสสนวิสุทธิโยปัตตวาตโตเอ
จิตตกนิ โกตระภูญาณัง
ปัตตวาตโตกามราคปยาปาทานังนิลวเสสัพพหานกรังจตุทัจจานิกังอนาคามิบลทายกังจตุกิจ
จสา
ทกังเวกเจตตคณิกังอนาคามิปรมัคขยานสังขาตังญาณทัสสนวิสุทธิงปัตตวาตโต
ตินิ
อนาคามิบลเจตตานิปัตตวาตโตปัจจเวกนญาณานิปัตตวาอนาคามิโนโหติตโตสีรเวสุทธิเจตตเวสุทธิเทติเวสุทธิกัง
กาวิ
เวตรณเวสุทธิมัคคามัคขยานทัสสนเวสุทธิปฏิปทายานทัสสนเวสุทธิโยปัตตวาตโต
เอก
เจตตคณิกังโคตรภูญาณังปัตตวารูปราคะอรูปราคะมานโยทัจจเวทาโทสัพปหานกรังจตุทัจจานิกังโรกุตตรกุศลปฏิเวทัญญาณังอิเมเหอสาธารณังอนุตตรสัมโพธิงอนันตัญญาณบริวาริกังอรหัตตัญญาณสังขาตังญาณ
ทัส
สนเวสุทธิงปัตตวาตโตสมาปัตติหิอรหัตตปรจิตเตหิอนันตัญญาณบริวาริกังสัพพัญญุตัญญาณาธิคุณสัมปัตติงปัตตวาพุทโธโหติ ตโตปัจเจเวกนายานานิปัตตวาสัพพพุทธาจินนังอุทานังอุทานเวสิอเนกจา
ติสัง
สารังสันทาเวสสังอเนภิสังขหการังกเวสสันโตทุกขาชาติปุนับปุนังขหการกัง อิโทสิปุณเคหังนกาหสิสัพเพเตภาสุกาภากา โกตังเวสังขตังเวสังขลกตังเจตตังตัณหานังกยมัจจคาติ โสภควาอรหัง
สัมมาสัมพุทโธ
วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธัม
มจาร
ติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติพลนิปัตติตโตจตุเวสารัชปัตโตอธิกตปฏิสัมพิโท
ปุริส
สเสโหปุริสาชัญโยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกังสัตสมณพรหมณิงปยังสเท
วมนุสสังอยังอภิ
ญญาสัจจิกัตตัวปเวเทสิโสภควายานะพุทโธจักขุพุทโธพระมพุทโธธัมมพุทโธวัตตาปวัตตาอัตถัสสนินเนตาอมตัสสทาตาธัมมัสสามิธัมมราชาธัมมังเทเสสิอาทิกัลยานังมัตเทกัลยานังปริโยสานกัลยานังสัทธังสัพยัญชนะเกวรปริปุณณังบริสุท
ทาง
พระมจริกังปกาเสสิโสปรมเสตระหะทโยสันตินทริโยหิตานุกัมปิทยาโรวรัญโยวรโตวราหโรอนุตตโรอโนโม สิริโกยถาโรปปิโรกัสสังสาเทติตัสเสวสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังพุทธรูปัมปิ มเหติกังมหาเตชังมหาพลังมหานุภาวังโหตุเยว
สัพ
พกาลังยาวสาสนา นตรัตนาติ
มู